มะขามแช่อิ่มสด หวาน กรอบ อร่อย ผลิตภัณฑ์จากมะขาม โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกร สร้างสวนพลิกชีวิตน้ำตกปอย ตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก มะขามยักษ์ที่มีคุณภาพ ฝักใหญ่ และรสชาติหวานกรอบที่เป็นเอกลักษณ์ นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์มะขามแช่อิ่มสด หวาน หอม กรอบ เต็มคำ สนใจสั่งซื้อได้ที่ วิสาหกิจชุมชนเกษตรกร สร้างสวนพลิกชีวิตน้ำตกปอย อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โทร 093-654-4595 เพจมะขามสร้างชีวิตบายใบเตย สนับสนุนโดยจังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก